ไอเรารู้เนี่ยเจ้าค่ะ
ฮะ
หนูก็รู้ว่ามันเป็นเรารู้
หนูก็รู้ว่ามันเป็นเรารู้
ที่
แล้วไง
คือที่เห็นว่ามีรู้อารมณ์อยู่อะก็รู้ว่าเป็นเรารู้มันก็คือยึดอารมณ์นั้นเป็นของเราถูกไหมเจ้าค่ะพอรู้แบบนั้นนะแต่ว่าหมายถึงว่า
ไม่ใช่ จิ๊บบอกว่าไอ้เรารู้ว่าเราไปยึดอารมณ์มาเป็นของเราใช่ไหม เรารู้จิ๊บก็รู้ว่าเนี่ยพอมันมีอารมณ์เนี่ย ก็เป็นเรารู้ แต่เรารู้เป็นเรารู้เพราะว่าเราไปยึดอารมณ์มาเป็นของเรา เรารู้เพราะไปยึดอารมณ์เป็นของเราไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะเนี่ย อารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ พอเราไปรู้เนี่ยมันเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกมันเป็นจิต จิ๊บแยกอารมณ์กับจิตไม่ออกเว้ยเดี๋ยว มันเรารู้นี่ก็ตัวนึงไออารมณ์ที่ถูกรู้ก็ตัวนึงเนี่ยแล้วก็ไอที่รู้เรานี่ก็อีกอันนึง เดี๋ยวจิ๊บแยก นี้ไม่ออก
คือ ถ้าหนูเข้าใจว่าถ้าเป็นไอ้รู้เรากับอารมณ์ ตัวเราที่ไปรู้อันเนี้ย น่าจะแยกออกเจ้าค่ะ แต่ว่า พอมันเป็นรู้เราเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจ
เดี๋ยวอย่างพอมันมีความคิดมีอารมณ์ใช่ไหม มีความคิดความคิดก็เป็นไอ้ที่ถูกรู้ก็เป็นอารมณ์ ความคิดที่ถูกรู้นี่ก็เป็นอารมณ์ แล้วก็ ไอ้อาการทั้งหมดก็เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้หมดเลย นี่คืออารมณ์แล้วก็พอเรารู้เราจะยึดเอาวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าเนี่ยเป็นวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าเป็นเราก็เลยจะกลายเป็นเราไปรู้อาการภายในใจมันจะเป็นขั้นตอนนี้ก่อนเราไปรู้พอเรารู้ เราก็จะต้องมีเจตสิกวิญญาณขันธ์เนี่ยเราไปยึดวิญญาณขันธ์ไว้เรามันก็จะมีเจตสิกเวทนาคือพอใจไม่พอใจแล้วอารมณ์นั้นแล้วก็สัญญาจำได้ไม่รู้คิดปรุงปรุงคิดตอนนี้มันดิ้นรนไงดิ้นรนอยากจะออกจาก อารมณ์ว่าจะแก้ไขยังไงก็ดิ้นรน อันนี้คือมันเอาเราไปรู้
เราค่ะ
พอเราไปรู้ที่เป็นวิญญาณขันธ์มีเจตสิกร่วมมันก็เลยปรุงได้เนี่ยปรุงได้ อันเนี้ยพอมันปรุงปุ๊บมันก็พอมันปรุงเนี่ยมันก็เป็นอาการที่ถูกรู้ทันทีเลยเป็นอาการที่ถูกรู้ด้วยวิญญาณขันธ์นั้นใหม่ วิญญาณขันธ์นั้นใหม่ก็ปรุงอีกแล้วก็มันก็จะเป็นเรารู้ซ้อนไปเรื่อยอย่างเงี้ย คือวิญญาณขันธ์เนี่ยมันก็ไปรู้อารมณ์ที่ปรุง แล้วก็มันก็จะไอ้วิญญาณขันธ์ไหนเราก็ไปยึดเป็นเรา เลยกลายเป็นเรารู้ไปเรื่อยๆซ้อนไปเรื่อยๆซ้อนไปเรื่อยๆแต่จะเป็นยังไงก็ตามอ่ะไอ้ที่เรารู้แล้วมันปรุงต่อยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้เพราะว่าเรามาปล่อยวางตรงเรารู้คืออารมณ์ที่ถูกรู้เนี่ยไอ้เรารู้เนี่ยมันเป็นรู้อารมณ์นะแต่ไอ้เรารู้เนี่ยมันเป็นจิตพอเรารู้มันเป็นจิตปล่อยวางจิตเรื่อยไปตอนนี้มันเอาจิตกับอารมณ์ไปปนกัน อารมณ์เนี่ยเป็นถูกรู้พอจิตมันไปรู้อารมณ์ปุ๊บจิตนั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ตัวถัดไปเรื่อยๆไปแล้วก็จะมีจิตอันใหม่เนี่ยมารู้อารมณ์อีกจิตก็คือวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเรียกว่าจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตพอจิตมารู้ปุ๊บหนึ่งขณะจิตมันก็จะกลายเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ แล้วก็จะมี จิตวิญญาณขันธ์ร่วมกับเจตสิกคือเป็นจิตหนึ่งขณะจิตอันใหม่มารู้ทำอารมณ์ แล้วก็ พอรู้เสร็จมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันก็จะไปเป็นอารมณ์แล้วก็จะมี วิญญาณขันธ์ทำงานรู้เจตสิกอันใหม่ มารู้อีกเพราะฉะนั้นผู้รู้ที่ตั้งรู้ไม่มีเด็ดขาดเพราะว่าผู้รู้ทุกผู้รู้เนี่ย มันพูดได้มันปรุงแต่งคิดมีเจตสิกเข้าประกอบแล้วก็ดับไปแล้วก็เลื่อนได้เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้แล้วก็มี จิตเจตสิกนี่แหละไปรู้อารมณ์แล้วก็เลื่อนไปเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้แล้วก็มีจิตเจตสิกอันใหม่เนี่ย เกิดมารู้ ไอ้ที่มันปรุงนั่นแหละแล้วก็มันก็ดับไปเป็นอารมณ์แล้วก็ มีจิตเจตสิกอันใหม่มันก็มารู้อีกอย่างเงี้ยซ้อนเรื่อยไปอย่างเงี้ยแล้วในทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันจะไม่มีตัวเราตั้งรู้ได้โดยเด็ดขาดหรอกมันจะต้องปรุงเกิดดับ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 เป็นท่านจึงบอกว่าท่านผู้รู้จึงเกิดว่าบอกว่า ลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยเกิดดับเป็นแสนโกฏขณะ ไอ้ผู้รู้จิตเจตสิกเนี่ยที่มันรวมที่มันทำงานร่วมกันเป็นขณะจิตขณะจิต
ก็หมายถึงว่าหลวงตาจะบอกว่า คือเพราะว่า ก็คือแสดงว่ามันไม่เห็นตัวที่เป็นผู้รู้ปรุงแต่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เราเนี่ยตั้งรู้ไง เราคิดว่าไอ้ผู้รู้เนี่ย มันจะเป็นผู้รู้ที่เป็นใน ที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นใจที่ได้แต่รู้แต่จริงใจของเราได้แต่รู้เนี่ยมันคือผู้รู้ที่ปรุงแต่ง คือ มันเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิก
แต่หมายถึงว่าก็คือผู้รู้ที่ตั้งรู้มันก็พูดอยู่ดีคือ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเจ้าค่ะ
แล้วก็ไอ้ผู้รู้ที่ตั้งรู้มันก็มีผู้รู้อันใหม่อีกมารู้ไอ้ที่ตั้งรู้
เจ้าค่ะ
มารู้ไอ้ผู้รู้ที่ตั้งรู้นั่นแหละ แต่เราเอาผู้รู้ที่ตั้งรู้ไปตั้งรู้ไว้ แต่ความจริงอะ ไอ้ที่ตั้งรู้อะมันตั้งรู้ไม่ได้มันผิดตั้งแต่ไป คือไปตั้งรู้แล้ว แต่เราเข้าใจว่าไอ้ที่ตั้งรู้เนี่ย มันเป็นใจ ที่ได้แต่รู้มันก็เลยเป็นใจที่ได้แต่รู้มันเลยตั้งรู้ไว้ เป็นใจที่รู้ไว้ไม่ปรุงแต่งและไปรู้ ไอ้จิตเจตสิกเนี่ยที่มันปรุงแต่งแต่ใจไม่ปรุงแต่งแต่ใจที่ไม่ปรุงแต่งเนี่ยไปตั้งรู้ไว้
คือแต่หนูก็เข้าใจว่ามันมีเรารู้เนี่ยแหละเจ้าค่ะที่ไอ้ตั้งรู้ที่เป็นเรารู้อะหนูก็อย่างเงี้ย
เรารู้แล้วเราก็มารู้ไอ้ที่เรารู้ไง
หนูก็เข้าใจ
แต่เราไม่เห็นว่าไอ้ที่มารู้ว่าเรารู้มันก็เป็นเรารู้อีก คือเราเห็นว่ามีเราตั้งรู้ แต่เราเข้าใจว่า จิ๊บเข้าใจผิดว่าไอ้ที่มารู้ว่าเราตั้งรู้เนี่ยมันคือใจ ใจมันก็ได้รู้ได้แต่รู้ที่ตั้งรู้ แต่ไอ้ที่มารู้ไอ้ที่ตั้งรู้เนี่ยมันก็คือเราอีก ใจมันไม่ปรากฏไงแต่จิ๊บเนี่ยเป็นใจที่ปรากฏ ที่ ใจเนี่ย มันไม่ปรากฏ แต่จิ๊บเนี่ยเอาความไม่ปรากฏเนี่ยเป็นสิ่งที่ รู้คาไว้ เอามารู้เรา เลยจิ๊บว่าไอ้ความรู้ที่ไม่ปรากฏเนี่ยที่มารู้เราเนี่ย มัน เราก็รู้ว่าไอ้ที่เนี่ยเราตั้งรู้คาไว้แต่เราก็รู้ว่าเนี่ย เราตั้งรู้คาไว้แต่ไอ้ที่เรารู้ว่าไอ้ที่เนี่ยที่มันรู้ตั้งคาไว้มันไม่ใช่ใจหรอกมันเป็นเรา เรามารู้ว่าเราเนี่ย ตั้งรู้คาไว้ แล้วเราก็พยายามจะบอกสอนว่าไอ้ที่เราตั้งรู้คาไว้มันเป็นปรุงแต่ง แล้วเราก็บอกว่าไอ้ใจที่มารู้ เราที่ตั้งรู้เนี่ยเป็นใจที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ไอ้ที่ว่าแท้จริงนะ มันไม่ได้เป็นใจหรอกมันเป็นไอ้เรารู้ตัวเราที่ตั้งรู้แล้วเราก็บอกมันว่าไอ้เนี่ยไอ้ปรุงแต่งเนี่ยไอ้ตั้งรู้เนี่ยเป็นปรุงแต่งเราอยากให้มันหายไป เข้าใจไหม
เข้าใจ เข้าใจว่าก็คือตัวที่มารู้ตัวที่มารู้ว่าเรารู้ตัวนั้นก็เป็นเรารู้อีกตัวหนึ่ง
ใช่เป็นเรารู้ทุกตัว
แล้วยังไงต่อล่ะคะ
ตัวนี้แหละตัวนี้เลย
นี่
ตัวที่พูดนี้เลย
ความไม่มีอะไรมันจะมีอะไรต่อเปล่า แล้วมันจะบอกมันเป็นธรรมชาติที่รู้เรามันจะมีต่อได้เหรอมันไม่มีมันไม่ปรากฏอะไรไม่เป็นไรเลยแกต่อ
ความเข้าใจมาเป็นแบบเนี้ยมันจะเหมือนกับว่า คำพูดของไอ้เจ้าตัวเองอะ ที่แบบ
มันไม่รู้ไงให้เจ้าตัวเองมันพูดพงพงมาทุกทีคือแสดงว่ามันเป็นเรารู้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
อย่างเมื่อกี้ที่คุณจิ๊บบอกว่าเอ๊ะ เห็นอยู่ว่ามันอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้ว มันไงต่อถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บมันก็อย่างนี้ถ้างี้มีตัวเราไปกระทำเอ๊ะแล้วไงแล้วไง จริงจริงๆอ่ะ มันคือกิริยาตัวนี้แหละ เมื่อกี้ที่พี่อธิบายเป็นภาคของทฤษฎีเป็นภาคของความเข้าใจแต่หมายถึงว่าในขณะจิตอ่ะคือทุกตัวที่มัน เอ๊ะแล้วไงต่อแล้วชะงักไว้หรือแบบอะไรเงี้ย ตัวนี้คืออาการที่ออกมาเป็น เราคิดว่าเป็นผู้รู้ตั้งไว้แล้วผู้รู้ที่ตั้งไว้อะเราเข้าใจว่ามันเป็นรู้เราแต่จริงๆอะตอนนั้นรู้แล้วว่ามันเป็นเรารู้แต่กิริยาของไอ้ตัวเรารู้อะมันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย ที่พอเราพูดปุ๊บอะเราจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ ไงไอ้งักทั้งหลายเนี่ยจริงๆมันคือแค่ตัวนี้แหละมันบังนี่อยู่
ที่ถามมาแล้วไงต่อแสดงมันแสดงถึงว่า มันยืนพื้นที่ตัวเราจะไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไรแล้วเนี่ย คือมันพูดอะไรมาทุกตัวเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันคือมันหมายจะต้องเอาตัวเราไปเอาไปอะไรไปได้แล้วยังไงต่อ มันจะต้องหาวิธีทำเพื่อให้เราในนิพพาน เฮ้ย มันไอเนี่ยไอแบบนี้นะมันถึงแบบมั่วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็เถียงเราอยู่ในใจว่า ก็ ไอ้ที่รู้เราเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง ก็รู้อยู่ไงว่าเราเป็นยังไง และที่รู้เราอ่ะมันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วเพราะว่ามันรู้ว่าเราอ่ะทุกประเด็นเรารู้เราตั้งรู้เราทำอะไรก็รู้เราอยู่แล้วอ่ะ มันก็เถียงอยู่ในใจแค่แหละ ก็รู้เราอยู่แล้วอ่ะก็เราทำอะไรก็รู้เราแล้วจะบอกว่า ไปเป็นเรารู้ได้ยังไง มันก็เหมือนกันเนี่ยคือ เรียกไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วก็จะบอกว่าแล้วก็จะพูดว่าแต่ก็เป็นอย่างนี้แล้วแต่มันทำไมเรายังไม่ได้ผ่าน เราถือว่าตอนนี้ยังอะไรไอ้ตรงนี้ต้องละเอียดกว่านี้อีก ไอ้ภาคปฏิบัติต้องลงละเอียดกว่านี้เพราะว่า มันสับสนนะคนปฏิบัติยังสับสนเยอะเลยตรงเนี้ย แต่จิ๊บเนี่ยมัน หลุดตรงนี้ได้นะเข้าใจตรงนี้หมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมัน จะมีรายละเอียดให้ เป็นเพราะว่ามันเป็นของจริงนะ มันเป็นของจริงมันไม่ใช่พูดลอยลมแล้วคนติดตรงเนี้ยโอ้โหส่วนใหญ่เลย
แต่ละเคสที่ติดกันนี่คือ ลักษณะใหญ่ของมันเหมือนกันใช่ไหมคะแต่รายละเอียดในจิตของแต่ละคนอาจจะมีต่างกัน
ใช่ใช่รายละเอียดมันโอ้โหมัน เราอาจจะ มันจะอธิบาย ได้ครบถ้วนหมดหรือเปล่านะ
เคสหลักก็คือมันติดอารมณ์ ติดจมไปกับอารมณ์ติดไปเป็นสังขารแต่รายละเอียดของสังขารของแต่ละคนนี่คือต่างกันเท่านั้นเอง
ใช่
อย่างของจิ๊บนี่ จมเอาเหมือนเอาตัวเองไปดิ้นรนค้นหาพยายามจะปรับแต่ว่าไม่เห็นในขณะนี้แต่เข้าใจว่าเป็นเรารู้แต่ตอนนี้โอเคเข้าใจแล้ว อย่างเคสก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งเคสคุณจิ๊บก็จะเป็นตกเป็นร่องของอารมณ์อะไรอีกแบบหนึ่ง ซึ่งแต่จริงๆเวลาแก้ถ้าเข้าใจใน concept เข้าใจเรื่องของตากับใจ เรื่องของรู้พวกนี้ มันจะรู้
ถ้าเข้าใจเรื่องตากับรูป
ค่ะ
ใจกับธรรมอารมณ์เนี่ย
ค่ะ
เกิดคือ อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันรวมลงที่ใจหมดอ่ะมันมาปรุงอยู่ที่ใจหมดกระทบปุ๊บมันก็เข้ามาปรุงที่ใจหมดแม้แต่มันกระทบทางประตูใจนะ เพราะว่ามันกระทบทางประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจมันก็ต้องเอาเข้ามาปรุงที่ปรุงในใจมันไม่ได้ปรุงที่อื่นได้แล้ว กิเลสเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปปรุงบนฟ้าใต้ดินหรอกมันปรุงที่ใจดับแล้วก็ดับที่ใจความสุขความทุกข์มันก็มันรู้แล้วมันก็มาคิดปรุงที่ใจดับที่ใจเพราะฉะนั้นน่ะประตูทั้ง6ประตูเนี่ยประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจแม้แต่ประตูใจที่ว่าพอเป็นจิตมันไปทำงานร่วมเจตสิกแล้วไปเป็นธรรมอารมณ์ที่ถูกรู้มันก็มาปรุงที่ประตูใจต่ออีก เพราะใจเนี่ยมันก็เลยว่า ใจมันเลยรู้อาการที่เกิดขึ้นในใจอ่ะเหมือนดังตาเห็นรูป เพราะว่าตามันเห็นรูปเนี่ยแล้วมันจะไม่ปรากฏตา ใจเนี่ยมันจะปรากฏอาการของใจอย่างเดียวแต่มันไม่ปรากฏใจ เนี่ย ได้ความรู้อันเนี้ยจากที่พระพุทธเจ้าให้กับพยะไว้ที่ตรัสกับพยะว่าพยะถ้าเธอเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ได้ยินรู้สักแต่ว่ารู้ รู้แจ้งสักแต่รู้แจ้งเธอจะไม่มีตัวตนของเธอในโลกนี้ไม่มีตัวตนของเธอในโลกหน้าในโลกในท่ามกลางโลกทั้งสองเธอจะสิ้นกิเลสบรรลุพระนิพพานพยะฟังจบก็ พิจารณาตามก็นิพพานเลยบรรลุนิพพานเลย ดังนั้นไอ้ที่ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ย คือมันจะไม่ปรากฏตา ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินมันจะได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ปรากฏหู เนี่ยแล้วก็รู้สักแต่ว่ารู้ก็คือว่า พระพุทธเจ้าก็พูดรวมไปเลยคือ รู้ทั้ง รู้กลิ่นก็สักแต่ว่ารู้กลิ่นคือจะปรากฏแต่กลิ่น แล้วก็รู้รสก็สักแต่ว่ารู้รสไปเลยรู้สัมผัสก็สักแต่ว่ารู้สัมผัสแล้วก็ รู้แจ้งสักแต่รู้แจ้งคือรู้ทางใจ เนี่ยรู้ทางใจหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยทั้งการรู้ทั้งหกประตูเนี่ยประตูตาหูเนี่ยรู้ทางประตูใจก็เข้ามาปรุงในใจเป็นรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งที่ใจ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิบายขยายความตรงนี้ แต่เขาฟังกันสมัยนั้นเขาเข้าใจไปเลย คือหมายถึงว่า รู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยคือเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินรู้สักแต่ว่ารู้เนี่ย คือคำว่ารู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยคือหมายถึงละเป็นที่เข้าใจว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินได้กลิ่นสักแต่ว่ากลิ่นรู้รสสักแต่ว่ารู้รสรู้สัมผัสสักแต่ว่ารู้สัมผัสรู้ อาการทางใจก็สักแต่ว่ารู้อาการทางใจ แล้วก็รู้แจ้งสักแต่รู้แจ้งคือมันทั้งหมดเนี่ยทั้งหกประตูเนี่ยมันจะมาปรุงแต่งที่ใจเลยเรียกว่า รู้แจ้งหมายถึงว่ามันจะรู้ด้วยใจแต่ใจอ่ะมันไม่ปรากฏอะไรมันจะปรากฏแต่ อาการที่เอาเข้ามาปรุงในใจ เพราะฉะนั้นอาการที่เข้ามาปรุงในใจเนี่ยมันเอาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ย อายตนะภายนอกเขาเรียกว่ารูป มันก็เลยเอารูปมาปรุงในใจมันก็เลยเป็นขันธ์ห้าเป็นรูปแหละ มันก็เลย เอารูปมาปรุงในใจ แล้วก็ พอ เอารูปมาปรุงในใจเสร็จ ในรูปเนี่ยมันจะประกอบด้วยเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณที่เป็นรับรู้ตัวต่อไปตัวต่อไปแล้วเอามาปรุงในใจ มันก็เลย ทั้งหมดเนี่ย ที่มันเอามาปรุงในใจเนี่ยคือมันรวมขันธ์ห้าหมดเลย รูปก็เอามาปรุงในใจ รูปก็ถูกรู้คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ยเรียกว่ารูปหมดแล้วก็เอามาปรุงในใจที่เอามาคิดปรุงในใจคือวิญญาณขันธ์เนี่ยมันรับรู้ ไอ้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์แล้ววิญญาณขันธ์รับรู้แล้วก็วิญญาณขันธ์เนี่ยก็ มีเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิกเอามาประกอบเอามาประกอบกับวิญญาณขันธ์ แล้วก็เกิดเป็นจิตหนึ่งดวง เกิดเป็นจิตหนึ่งดวงคือไอ้จิตหนึ่งดวงเนี่ยมันเอารูปมาปรุงหมดเสร็จแล้วมันก็เลยเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันอยู่ในนี้หมดแล้วแล้วมันก็เกิดวิญญาณ ตัวต่อๆไปเกิดดับเกิดดับ เกิดเป็นวิญญาณกับเจตสิกวิญญาณเจตสิกที่ดวงใหม่ดวงใหม่ดวงใหม่ก็เรียกว่าเกิดจิตดวงใหม่ไปรู้จิตดวงก่อนหน้านั้นจิตดวงใหม่ไปรู้จิตก่อนหน้านั้นจิตดวงใหม่ไปรู้จิตก่อนหน้านั้นที่เกิดดับอยู่ในใจ แต่ใจมันไม่เกิดดับเนี่ยเรียกว่ารู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง แต่มันจะไม่ปรากฏผู้รู้ไงมันจะปรากฏแต่ ไอ้ที่มันปรุงในใจที่มันคิดปรุงปรุงคิด ที่มันไปรู้แล้วมาปรุงไว้ในใจเนี่ยมันก็จะเป็นกลายเป็นยุกยิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกยุกยิกยุกยิกกลายเป็นสิ่งที่กระเพื่อมไหวไหวไหวอยู่ในใจแต่จะไม่มันปรากฏใจแต่ปรากฏแต่สิ่งที่กระดุกกระดิกในใจ เรียกว่าถ้ารู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งอันนี้ก็จะนิพพาน เพราะประเด็นสำคัญน่ะ มันมาอยู่ตรงรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งเนี่ยคือที่ประตูที่ใจ มารู้แจ้งที่ใจ เรียกว่าใจเรียกว่ารู้แจ้งหรือเรียกว่า ญาณปัญญาญาณหรือเรียกว่าปัญญาใจ แต่ถ้าไอ้สักแต่ว่ารู้มันคือสักแต่ว่ารู้ตั้ง6ประตู แล้วก็ส่วนรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง เนี่ยมันมาเป็นญาณปัญญารู้ที่ใจว่ารู้แจ้งว่าเนี่ยใจไม่ปรากฏอะไรหรอกปรากฏแต่ อาการของใจที่มันเอามาปรุงในใจ เลยกลายเป็นรู้แจ้งรู้แจ้งหมายถึงว่าญาณปัญญาหรือหลวงตาเรียกว่าปัญญาใจ คือรู้แจ้งแล้วก็สักแต่ว่ารู้แจ้งหมายถึงว่ารู้แจ้งมันก็ได้แต่รู้แจ้งไม่มีใครยึดความรู้แจ้ง
แต่ว่าหมายถึงว่า มันจะคืออย่างที่หลวงตาสอนที่ว่าไอ้สติสัมปชัญญะ ในสามขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สามก็คือเป็นการปล่อยวางขันธ์ห้าเนี่ยแต่ว่าอย่างขั้นที่สองที่ว่าจิตส่งออกไปอยู่กับธรรมารมณ์อันเนี้ยอย่างของหนูก็คือน่าจะไปติดตรงนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ แล้ว คือหมายถึงว่าเพราะมันไปหมกมุ่นอยู่กับอาการมันก็เลยไม่เป็นสติสัมปชัญญะที่สามารถจะ รู้ขันธ์ห้าทำงานได้จริงๆอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันไม่รู้ไอ้ขันธ์ห้าละเอียดนะหมายถึงว่าขันธ์ห้าที่มันปรุงแต่งละเอียดในใจนะเราไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ขันธ์ห้าคือมหาภูตรูปสี่
เจ้าค่ะ
ไอ้ร่างกายใหญ่ที่มันเน่าอยู่แล้วมันต้องตายเน่าเปื่อยผุพัง
ขันธ์ห้าที่มันปรุงในใจ
เราพูดถึงไอ้ขันธ์ห้าที่มันเอามาปรุงแต่งในใจอะถ้าเราไม่สามารถละขันธ์ห้าที่มันปรุงในใจได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราไปเป็นมันเราจะหลงไปเป็นมันแล้วมันจะเป็นอวิชชา
เจ้าค่ะ
ปัจจยาสักกลาสักกลาปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามะรูปังมันจะเป็นเนี่ยลามไปถึง นามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติ ทุกโศกเศร้าเสียใจครับแก่ใจเป็นปัจจุบันขณะคือไอ้ตัวสำคัญคือตัวไอ้เนี่ยตัวขันธ์ห้าละเอียดภายในเลยเรียกว่าไอ้ตัวที่มันปรุงเป็น พร้อมที่จะเป็นภพเป็นชาติเป็นตัวเป็นตนในจิตเนี่ยที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นภพเป็นภพภูมิเนี่ย ตัวไอ้ขันธ์ห้าดาบมหาพุทธรูป สี่เนี่ยไอ้หยาบๆเนี่ยมันตายเน่าเปื่อยผุพังอยู่แล้วแต่ไอ้ตัวปรุงข้างในเนี่ยถ้าเราไม่เห็นมันไม่รู้มันแล้วเราไปเป็นมันเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวตนที่กระเด็นออกจากร่างตอนตาย พอขันธ์ห้าตายแล้วตัวนี้จะกระเด็นออกมาทุกหน้าศพตัวเองมาร้องหลมร้องไห้หน้างานศพตัวเอง
แต่หนูหมายถึงว่าก็คือถ้าจะมีปัญญา ที่จะไม่ยึดถือขันธ์ห้าตรงนี้ที่เป็นการ
ขันธ์ห้าละเอียดภายในที่มันปรุงภายในใช่ไหม
ภายในนี้แต่ว่ามันต้องเลิกหมกมุ่นซะก่อนใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าไปหมกมุ่นมันก็
มันก็คือจะไม่สามารถ
มันกระโจนไปเต็มตัวแล้วอะ
ก็คือถ้าหมกมุ่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วก็คือเรามีเป้าหมายที่จะทำพยายามจะทำอะไรในใจ
เราจะทำอะไรเป็นอะไรคืออันนี้มันเข้าไปในวงนั้นแล้วไปหมุนติ้ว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 ในวงของไอ้ปฏิจจสมุปบาทแล้วอันนี้มันไม่ใช่เป็นรู้ที่เห็นวงมันหมุนไปแต่ไม่มีตัวเราเข้าไป
อยู่แล้ว ปฏิจจะ เจ้าค่ะ
แต่เราเนี่ยเข้าไปหมุนอยู่ในวงปฏิจจสมุปบาทเลย คือมันเริ่มด้วยอวิชชาความไม่รู้เลย แล้วก็เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปหมุนหมุนหมุนในปฏิจจสมุปบาทเลย เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานหมุนติ้วติ้วในปฏิจจสมุปบาทมันไม่ได้เป็นรู้แต่เอาเราเนี่ย โถมเข้าไปที่หลวงตาเรียกว่าถลำไปทั้งตัว เอาตัวเราถลำเข้าไปทั้งตัวแล้ว มันต้องบอกว่าเมื่อถลำไปแล้วมันมีกรณีเดียวคือต้องเลิกก่อนเลิกก่อนเลิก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 เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันจะมีตัวเราถลำอีกมันจึงเริ่มเห็นว่าอ๋อปฏิจจบาทปฏิจจสมุปบาททุกปัจจุบันขณะมันก็คือเริ่มต้นมีตัวเราถลำเข้าไปถลำยังไงก็ได้ถลำไปคิดไปปรุง พยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไรไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามที่จะดูรู้เห็นอะไรคือเริ่มต้นมีตัวเราทั้งตัวถลำเข้าไปอันนี้คือเข้าสู่วงจรปฏิจจสมุปบาทแล้ว พอเข้าไปแล้วก็ต้องเลิกเลยเพื่อจะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่ว่าพอเป็นเข้าวงจรปฏิจจสมุปบาทแล้วเราไปบอกว่าเห็นว่ามันเป็นสังขาร เลยสังขารปล่อยให้มันเป็นสังขารไปให้เกิดเองดับเองเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โอ้ยมันเป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันต้องหมุนลิ่ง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 ไอ้สังขารเกิดเองดับเองมันต้องเป็นขันธ์ห้าที่ไม่มี มันเป็นขันธ์ห้าล้วนๆการทำบุญการทำงานของขันธ์ห้าล้วนๆที่มันมาปรุงในใจอ่ะ แต่อันนี้มันปฏิจจสมุปบาทเราเนี่ยกระโดดเข้าไปแล้ว อันเนี้ย มันก็มีแต่ยืดยาวเป็นรถไฟ วิ่งไปทั่วโลกอะแหละ มันไม่ใช่ว่าเป็นขันธ์ห้าที่เกิดเองดับเองไอ้ขันธ์ห้าเกิดเองดับเลยอ่ะมันไม่มีตัวเราเนี่ยกลายเป็นรถไฟที่ต่อวิ่งยาวไปทั่วโลกคือมันต้อง หยุดก่อน หยุดพฤติกรรมอะไรภายในใจกันซะก่อน แล้วก็ พอเริ่มต้นจะมีตัวเราเข้าไปเป็นขบวนรถไฟในปฏิจจสมุปบาทมันก็เริ่มเห็นแล้ว ตอนเนี้ยพอมันเริ่มเห็นต่อไปเนี่ย มันก็จะไม่มีตัวเราเข้าไปเริ่มเป็นหัวขบวนรถจักรลากขบวน ในปฏิจจสมุปบาทไป12ตู้ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังเนี่ย12ตู้เนี่ยที่ต่อไป อวิชชาเป็นใจเกิดสังขารสังขารเป็นใจเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นใจเกิดนามรูปสฬายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจเนี่ย คือในเป็นขณะจิตเดียวนะเป็นขณะจิตเดียวที่หลงกับตัวเราถลำไปเนี่ยคือครบ12ตัวในปฏิจจสมุปบาทเลยคือเป็นรถไฟที่พอมีเราเนี่ยเป็นอวิชชาเป็นหัวขบวนปุ๊บมาลากตู้12ตู้เนี่ย ไปเลย เป็นรถไฟวิ่งยาวทั่วโลกเลย ไม่จบสิ้นสักทีมันต้องหยุดรถไฟนี้ซะก่อน จะบอกว่า ก็เห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราบังคับมันไม่ได้เราบังคับไม่ได้อะไรก็เราเนี่ย เข้าไปเป็นมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราบังคับมันไม่ได้ไอ้ที่มันสังขารเกิดเองดับเองคือมันไม่มีเราเข้าไปร่วม เข้าใจไหม อ๋อไม่เข้าใจตรงไหน ไม่เกี่ยวตรงไหนนั้นถ้าไปหมกมุ่นหมกมุ่นคุ้นคิดคิดหมกมุ่นจะเอาอะไรเป็นอะไรเนี่ยคือมันมีเราเป็นอวิชชาเป็นหัวขบวนรถจักรและเป็นหัวขบวนรถไฟอ่ะลากตู้แล้ว12ตู้ไปแล้วในปฏิจจสมุปบาทแล้วต้องหยุดก่อน หยุดรถจักรก่อนหยุดรถไฟก่อน เดี๋ยวพอรถไฟมันเริ่มวิ่งใหม่มันก็จะรู้แหละ ว่ายังไง เคลียร์ไหม ไม่ชัดตรงไหนอ่ะอย่าปล่อยให้มัน คลุมเครือ
เผื่อว่านึกก่อนว่า
อ๋อได้